รักเธอ แล้ว ผมก็รู้นะครับว่าผมกับริทและพวกคุณก็คงจะรู้ว่าพวกเรา มีมิตรภาพด้วยกันขนาดไหนนะครับ แต่ขอย้ำนะไม่ใช่ชู้สาวนะยัง ตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วนะครับเจอเขามายังคุยกันอยู่เลยว่าพี่เราเข้ามาได้ไงวะ ก็อยากจะบอกน้องว่า ว่าเนี่ยคำตอบว่าทำไมเราถึงได้เข้ามา แต่ตอนที่เขาถามผมตอนนั้นผมก็บอกว่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอบคุณนะเดี๋ยวพี่จะเอาไปกินนะ แต่ว่าพอดีตอนนี้ถือไม่ได้เพราะว่าพี่เป็นพรีเซนเตอร์หลายยี่ห้อ ก็ไม่มากไม่มายอะไรครับผมกับน้องผมรวมกันก็แทบจะหกตัวแล้ว ก็ถ้ามีคนถามว่าเดอะสตาร์หกดังไหมก็บอกเรื่องพวกนี้ด้วยเขาแล้วกัน จริงๆผมไม่ได้ทำตัวหน้าหมันไส้นะแต่ผมเป็นอย่างนี้ของผม ธรรมดาก็โหผมเนี่ยไม่เป็นไรพี่แต่พี่ทำหน้าทำตาใส่ผม เรามาด้วยกันพี่ เอาละเอาละเอาละ หอมปากหอมคอ เพลงต่อไปเนี่ย ผมไม่ได้ร้อง แต่ผมอยากจะบอกว่า เขาตั้งใจเอาเพลงนี้มาให้พวกคุณรู้ไหม เดี๋ยวพวกคุณลองฟังดูนะว่าเขาเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรมาให้พวกคุณ ลองฟังความหมายดูเด้อ ถ้าร้องได้ก็ช่วยน้องผมร้องไปเด้อ Love you.